ไปกันต่อครับชาวราศีสิงห์ครับนี่ฮะคนที่เกิดวันนี้ถึงวันนี้เลยนะฮะราศีสิงห์ครับเรื่องแรกครับคุณจะมีปัญหาเรื่องงานเห็นไหมครับถูกตำหนิติเตียนคุณต้องระมัดระวังการงานของคุณหากเกิดความผิดพลาดเมื่อไหร่ให้แจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องแต่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ใครที่เล่นหุ้นนะครับเป็นช่วงของการฉกฉวยเลยรีบขายรีบซื้อนะครับการเงินดีขึ้นครับเห็นไหมครับว่าคนลัคนาราศีสิงห์ถ้ารู้จักจังหวะชีวิตการเงินจะดีขึ้นนะครับอันนี้คือจังหวะฉกฉวยต้องระวังนะครับแล้วก็เรื่องเงินจะดีขึ้นนะครับส่วนเรื่องความรักมีเสน่ห์ครับความรักโรแมนติกหวานชื่นรุ่มรมนะครับคนโสดก็มีข่าวดีคนมีคู่ยิ่งมีข่าวดีครับสุขภาพครับไม่ค่อยดีครับปวดหลังเป็นข้อเป็นเข่าเป็นก้งเป็นเกานะครับตกหมอนรองเสื่อนะครับสุขภาพถือว่าไม่ดีครับแต่โชคลาภเนี่ยถือว่ามีข่าวดีนะครับสำหรับลัคนาราศีสิงห์ครับภาพรวมครับถือว่าดวงดีโชคดี happy มีความสุขนะครับเลขนำโชคได้แก่เลข1 8 4 5 1 8 4และก็5นะครับขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ครับดูแลตัวเองนะครับทำบุญครับโรงพยาบาลและทำบุญเกี่ยวกับเรื่องยารักษาโรคนะครับดูแล้วใช่เลยครับดวงของคุณกำลังดีแต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ